สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงพบพ่อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ยกับสองคนบรรณาเมื่อนี้บ่าวขวัญกสิไปล่าปะลุงเอ้ย เมื่อนี้บ่าวขวัญกสิไปหา ติดแมงจักจั่นปะลุงเพราะว่า ปกติบ่าวขวัญกสิมีน้องมวยเพิ่นมาเป็นตากล้องให้ปะลุงเอ้ย แต่เมื่อนี้น้องมวยเพิ่นบ่อยู่ปะลุง เพิ่นไปในเมืองเนาะ บ่าวขวัญก็เลยสิไปติดจักจั่นคนเดียวปะลุงมื้อนี้ อันใดที่บ่าวขวัญถ่ายบ่ถึกอกถึกใจก็ต้องขอโทษขออภัยปะลุงหลายๆมีแล้วปะลุงไอ้นี่คู่ คู่ใจของเฮาเนาะคือ บั้งตังปะลุงภาษาลาวเฮาเพิ่นสิเอิ้นว่าบั้งตังหรือว่า บั้งยางไม้หั่นปะลุงเอ้ยที่เฮาสิเอาไป ติดจักจั่น ได้ยินว่ามื้อวานนี่เฮาไปหาเลาะ ข้องกระปอมกับน้องมวยปะลุงเอ้ย ไปเลาะข้องกระปอมก็ได้ยินจักจั่นเพิ่นฮ้องหลายแล้วแถวโคกเนาะ ก็มีอยู่นี่แหละแม่สาวยาวๆบ่ควันนี่แหละ ปะลุงเอ้ย อุปกรณ์สังเกต ด้านล่าง ลุยเดี่ยวปะลุงเอ้ยมื้อนี้เมียบ่อยู่ก็เลยสิไปลุยเดี่ยว จะได้กลับไปเบิ่งไปพ้อกันอยู่พุ่นแหละปะลุงเอ้ยอยู่โคกอยู่ป่าพุ่นแหละเนาะ บ่ควันสิไปติดจักจั่นให้เบิ่งมื้อนี้ เออ พ่อน้องเดือนก็สิไปนำว่าซั่นปะลุงเอ้ย สิไปติดกับพ่อน้องเดือนเพิ่นว่าห้องมาใส่ว่าสิไปนำปะลุงแต่ก่อนว่าสิลุยเดี่ยวพ่อน้องเดือนเลยสิไปนำกะเลยสิไปติดจักจั่นนำกันจักสิได้หรือบ่ได้ก็มาเบิ่งมาชมนำกันปะลุงเอ้ย อาวุธกันแล้วปะลุงบาดนี้ เริ่มเริ่ม
ตัวแรกแหกมาพี่น้องเอ้ย
มาบุญเพ็งเห็นแล้ว
ตับอ้าว
อุ้ย
คือเป็นชาติน่ะ
บ่ได้ซ้ำ
บ่ทัน
ปะลุงได้ยินบ่เสียงจักจั่น ปาดมาหอนดอนมาแล้วบาดนี้ เฮามาถึงดอนมันคักขนาดบาดนี้
เสียงห้องสนั่นก็ได้
จักสิได้จักโต
เห็นตัวแรกก็บ่ได้ซะ
ตัวแรกแห่งมานกับพลาด
เสียงมันบ่ทันเนาะ
พลาดไปอย่างงุดหงิดปะลุงเอ้ย มาบุญเพ่งตั้งใจใส่ขนาดได้เมื่อกี้นี่ เสียงตับรถว่าซั่น พาดเจอแล้วเจอแล้ว
ทุ่งทุ่งทุ่งเห็นบ่พี่น้อง
สังเกต ปาดกระป๋อมกาใหญ่
มึงรู้ว่ามันกระทุนเจ้าล่ะ
ฮะ เจอแล้วเจอของแท้เจอของแท้ สังเกตไปที่เงาไม้ อุ้ย บ่าวขวัญว่าสิไปยิงปะลุงเอ้ยเมื่อกี้นี่เอาเบิ่งดูบ่าวบุญเพ่งได้หรอบ่
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ปาโตอีสังอันนี้กระป๋อมยักษ์
นี่พี่น้อง
สังเกตปา โต
กลับสบายดีพี่น้องเนาะ
บ่าวบุญเพ่งได้แล้วปะลุงเอ้ย
มันมัน
นี่แหละ นาที ปกตอนแรกบ่าวขวัญอาจสิได้มาใหม่ปะลุงเอ้ย น่าสิได้เปลี่ยนฮาร์ปกระป๋อมบาทนี่
งัดไปของพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยให้บ่าวบุญเพ่งปะลุง
อะ
ปาด
<laughs> มากระทุนข่อย
เสร็จเพิ่นเลย เห็นบ่บ่าวบุญเพ่งกระทุนเจ้า
อืมใช่
เด้ผู้แดงๆ อุ้ยเกือบบ่ได้ ไปหากันต่อปะลุงเอ้ย
กระพุ้นจะ
เก็บลูกกระสุนปะลุงเอ้ย มาบุเพลงว่ากัน
แม่ มันสิเบิดอะไรเบิดไปหลายลูกเมื่อกี้เลย
หลายขนาดเลยลูกกระสุนเฮา ปะปะบุเพลงย่างก่อนได้
ไปมาก่อน
ได้ยินเสียงจักจั่นห้องหลายแล้วบาดนี้ อุ้ยปะลุงเอ้ยออกล่าก็บ่บุญเพ็งคือเก่าเมื่อนี้ พ่อเมียเพิ่นบ่อยู่ มาฮอดเป็นเทียบร้อยปะลุงเอ้ยสำหรับ ป่าดอนจักจั่น ที่หนาที่สุดปะลุงบ่าวขวัญ พามาบ่อนหนาๆเลยเนาะ มามาเจอแต่คาบมันปะลุงเอ้ย มันกำลังออกเพราะว่าพ้น พ้นหากระ ตกมาสองสามมื้อโอ้ยเจอแล้วปะลุงเจอแล้ว แต่ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมครับปะลุง บางคนก็สิ ติดมือเดียวให้ปะลุงเบิ่งเนาะขออนุญาตนะปะลุงเอ้ย จักสิได้หรือบ่ได้เนาะ อุ้ยบ่ได้ซับปะลุงเอ้ย เมื่อกี้นี่พลาดไปปะลุงเอ้ย มาดอนจักจั่นก็ต่อได้ยินแต่เสียงจักจั่นห้อง อุ้ยขอโทษขออภัยกล้องบ่ สัตว์บ่คมกับปะลุงเอ้ย มาบนเพลงก็ได้ สังเกตปะลุงจักจั่น ได้ไปเทียบร้อยปะลุงเอ้ยสำหรับจักจั่นเนาะ นี่แหละ โตจักจั่นกับปะลุงเอ้ย ตังเฮาก็บ่ค่อยติดปะลุง มาด้านนี้ก็ต่อปะลุงบ่าวบุญเพ็ง
ไปซะ
ได้หลายบ่บ่าวบุญเพ็ง ได้หลายบ่
โอ้ยน่ะตัวจักจั่น
ป๊า
เดี๋ยวตา
ดบ่าวบุญเพ็ง
น่าอะไรตัวหนึ่ง
กระไรตัวหนึ่ง ตามบ่าวบุญเพ็งไปปะลุงเอ้ย
ที่ห้องน้อย
เสียงจนหูสิดับ ป๊าดเจอแล้วปะลุงเจอแล้ว โอ้บ่ได้เลย
น้ำมันสิได้โดดให้เรื่อย
หืม
เจอตัว
เซตบ่าวบุญเพ่งแล้วปะลุงเอ้ย
เจอสุกอันนี้ เรียบร้อยตัวหนึ่งพี่น้อง
สายหาบ่าวบุญเพ่ง
นี่ ตัวจักจั่น
อ๋อตัวจักรจันทร์
ตัวแรกแหกมานของปีนี้
ตัวแรกแหกมานปะลุงเอ้ย
แต่ว่าเห็นตัวหนึ่งนะ
เห็นอีกแล้วบ่ เห็นอีกแล้วว่าซั่น อู้เด้นะจักรจันทร์
โอ้โห
โอ้บ่ถือปะลุงเอ้ย
ช่วงบ่ถือช่วงบ่ทัน
พลาด
มันหกปุ๊บ ห้องสนั่นนี่เนาะ
อืม
เขาบ่เห็นมันนาน
จะต้นระบาบุญเพ่งเจ้า
อะไรสามเหรอ
สามแต้มแล้ว
สามแต่ มันหกหรือเอาใหม่ถึงยังไง
ไปดิเปลี่ยนกันปะลุงเอ้ย
เปลี่ยนกระติด
เป็นกระติบ อ้าได้ยินแต่เสียงมันห้อง จ้าโตอยู่ใช้กันแน่ นั่นเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย เจอแล้ว
ว้าย
<laughs>
ยังมีสองโตสามโต
โอ้ มันอาจจะแนมบ่เห็นอ้าวคือไปได้ละนะ
อุ้ย
<laughs> มันแห่ อ้าว
อุ้ย
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่ง
เสร็จไปแล้วหนึ่งโต
พี่ พี่ก็มี
อาดหลายขนาด
บอยแดดลี่นี่พี่น้องเอ้ย
นี่แมงอีปะลุงเอ้ย เราต้องใส่ปาก
อืม
ถ้าหากไม่ใส่ปากนี่มันสิ เหนียว
ปากเด็ดอันน่ะออกวะ
แมน
เห็นบ่
อู้แห่แท้
อ่ะ มันคือแห่แล้วนี่วะมันสวยเลยเนาะของเขามารอบแรงกันตอนเช้านี่คือสิม่วน
แมน
มันก็สิแนมมันก็สิเห็นกว่ากันนี่แหละตอนเช้านะ เห็นบ่พี่น้องบ่ อ่ะบ่ได้อีกเลย
พลาดหลายใช่ปะ
ยื้อไปดูผู้ งาติ้วตัวน่ะผู้
อ้าผู้แม่นเบิดบ่าวบุเช่งเลย
เออ เออ
มันก็หนึ่งสามารถทางนี้ก่อน ถือหนามเนาะ
อ่ะ อ้าผู้นี่งาติ้วนะสองสามโตผู้
ใช่บ่าวบุเช่ง
นั่นแหละตัวหนาแหละ กุกติ้วต้นนั่นแหละ เห็นบ่
โอ้
ต้นใหญ่หันได
นี่
เออข้างครัวน่ะ ต้นใหญ่ครัวน่ะเออ
โอ้นั่นบ่
ทางลุ่มน่ะก็มีอีกตัวหนึ่งนะ ปั๊บ เรียบร้อย
ติดง่ายใช่ป่ะบุญเพ่งตัวนี้
<laughs> คือไปอยู่ช่องเลยเหรอฮะทั้งหลุมนะ
ใช่
เล่นอ่ะวางหลุมนะ
เออ
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเบิ่งสิไปเบิ่งใกล้ๆวิธีมันอยู่เนาะ
ให้บ่าวบุญเพ่งพาไปเบิ่งเลย
เห็นบ่พี่น้องนี่ เฮาถ่ายไกลพี่น้องอาจสิบ่เห็นพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่ โตดโปดอยู่ในกกติ้วนี่พี่น้องนี่
เอาตอนนั้นเลยปะลุง
เออยื้อมาติดดู เออ นี่พี่น้องเอ้ย ปั๊บเอาดิเอ้า
อู้
คือเป็นนั่นเล่นนี่นี่จักจันจักจัน
ฮี ฮะ
กกแดงกกแดง กกแดงนี่นี่งาแดงนี่
นี่บอ
จักจันเออ เราเบิ่งดูหัน เห็นบ่พี่น้อง ตับ ตับ
โอ้เกือบ
เกือบบ่ได้กินมัน โอ้พี่น้องเอ้ย เออ
นี่ปะลุงนี่นี่
นี่ตัวหนึ่ง อ้าว ไม่น้อยนี่ก็แห่
เจ้าหน้าที่เหรอบ่บุญเพ่ง
ฮะ
เจ้าหน้าที่เหรอ
เบิ่งตัวนี้ต่อพี่น้องเอ้ย อ้าว
โอ้ยแหขาด
โอ้ยแห่ขาดเลยมันแดดมันแดดพี่น้องเอ้ย
มันแดดปะลุงเอ้ยมันก็สิ
บ่ได้กินบ่ได้กินแค่นี้นี่
บ่ควรก็สิได้หาที่ต่อมาพันหัวนี่ปะลุง ก็สมาพระควรแล้วบ่ควรก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ เพื่อสิได้มันเหมือนของง่ายๆเขาสิถ่ายปะลุงเบิ่งเบิดเนาะ
แม่น
มันก็
ถ้ารุ่นถ้าชมเบิ่งช่องน้องด้าอีกมันผัดว่าสิได้หลายปานใดเดี๋ยวสิถ่ายต่อพี่น้องเอ้ย
สวย แม่น แล้วก็ ซ่องน้องด้าซ่องแม่น้องเดือนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แม่น
กันไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย เฮา
สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเนาะ
คลิปต่อไปเพราะว่าคนนี้บอกความเสียลาคลิปไปเพียงเท่านี้พอกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
สีบายดีพี่น้อง